สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมสามท่านนะครับผมอ่าเข้ามาแล้วก็อ่าอย่าลืมทักทายนะครับผมอ่าช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับผม อ่าวันนี้ก็อ่าเป็นโอกาสดีนะครับอ่าวันนี้ก็วันสงกรานต์นะครับผมอ่า อ่าได้ทักทายนะครับได้เข้ามาแล้วก็ขอเชิญนะครับผมอ่าทำบุญเลี้ยงช้างนะครับอ่าเสริมสร้างบารมีนะครับผมอาจจะได้มีโชคมีลาภนะครับผม อ่าเหลือสุดท้ายแล้วนะครับผมสิบเจ็ดตะกร้าสุดท้ายนะครับผมอ่ากับช้างสามเชือกนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผู้เข้ามาใหม่นะครับผม อ่า อ่าเข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับอ่าเพื่อให้กำลังใจพ่อควานนะครับวันนี้ อ่า สองชั่วโมงกับห้าสิบนาทีนะครับอ่าสี่ท่านเข้ามาสวัสดีครับผมสวัสดีมากๆอ่าขอขอบคุณมากๆนะครับอ่าที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อควานนะครับผม อ่าเหลืออีกสิบเจ็ดตะกร้าสุดท้ายนะครับกับแม่น้ำเมยนะครับผมอ่าแม่น้ำเมยดอกหญ้าดวงแก้วนะครับผมอ่าสิบเจ็ดตะกร้าสุดท้ายกับสองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับผม อ่าก็ขอเชิญนะครับอ่าแม่แม่ เอฟ ซี อ่าพ่อพ่อพี่พี่น้องๆนะครับอ่าผู้ใจบุญทุกท่านนะครับผม อ่ายังไม่ได้ไปวัดนะครับอ่าไปทำบุญที่วัดที่ยังไม่ได้ไปก็อ่ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่าทำบุญเลี้ยงช้างเสริมสร้างบารมีครับผมอ่าจะได้มีโชคมีลาภนะครับผมอ่า อ่าอายุยืนยาวเหมือนช้างเลยนะครับผมอ่าสี่ท่านยังอยู่กับพ่อควานบุญเมืองสารงามขอบคุณมากๆครับผม อ่าอย่างไรก็กดแชร์กดไลค์นะครับผม อ่ากด subscribe นะครับสิบเจ็ดตะกร้าสุดท้ายกับห้าท่านสวัสดีครับผมสวัสดีมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านยังเข้ามาอยู่นะครับผมอ่าห้าท่านก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอ่า อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอ่ามาดูน้ำเมยนะครับผมอ่าดูน้ำเมยก่อนนะครับผมอ่าดูน้ำเมยแล้วก็ดอกหญ้านะครับอ่าดอกหญ้านะครับอ่าดอกหญ้าก็โยกแล้วนะครับผม อ่าดอกหญ้าโยกแล้วจ้า อ่าโยกแล้วจ้าสวัสดีครับท่านสวัสดีครับอ่าผู้เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีหกท่านนะครับผมอ่าขอบคุณมากมากเจ็ดท่านแล้วนะครับผมอ่าเจ็ดท่านแล้วนะครับขอบคุณมากมากนะครับผมอ่าอย่างไรก็ทักเข้ามาก่อนนะครับผม อ่าทักทายเข้ามาก่อนนะครับอ่า ทักทายเข้ามาก่อนนะครับผมอ่า ขวัญไม่เห็น อ่าขวัญไม่เห็น เม้นเรา เป็นอย่างไรเนาะไม่เห็นเม้นเราเนี่ยครับผม โอ้เข้ามาเยอะนี่คาแต่ว่าอยู่นะครับผม อ่าควานทันษาไม่ไปลาวเหรอ
ไม่ไปไม่ไป
อันนี้
เขาจะไปกับพ่อเขา
ของ วลัยนุชนะครับ อ่าขอโทษนะครับคุณพี่คุณพี่ขอโทษมากๆเลยนะครับคุณพี่วลัยนุชนะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม อ่าห้าร้อยคะแนนกับสิบตะกร้านะครับผมอ๋อพ่อควานควานไม่เห็นเม้นเรานะครับขอโทษมากๆเลยนะครับคุณพี่อ่าขอโทษมากๆเลยอ่าคุณพี่วลัยนุชนะครับผมอ่าจัดเลยน้องจัดเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมอ่า วันนี้อ่ามัวแต่สวัสดีนะครับอ่าคอมเมนต์ยังไม่เห็นนะครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยมากๆนะครับผมอ่าคุณพี่วลัยนุชนะครับผมอ่าสิบตะกร้านะครับ อ่าห้าร้อยคะแนนนะครับผม อ่าสิบตะกร้ากับห้าร้อยคะแนนนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับวันนี้ โอ้เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าคุณอ่าวลัยนุชนะครับผมกราบขออภัยมากๆนะครับวันนี้ อ่าวันนี้วันดีนะครับผมอ่ามีแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีนะครับอ่ามาเลี้ยงช้างแล้วนะครับอ่า เลี้ยงช้างแล้วอ่าแม่น้ำเมยได้กินแล้วครับผม อ่าวันนี้คน อ่าคนที่อ่าวลัยนุชนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม